บรรดาท่านอาจารย์ท่านอธิการบดีและท่านอธิการบดีนะครับทุกท่านและก็ น้องๆนักศึกษา ชุมชนต่างๆที่เข้าร่วมโครงการ อันอันอันเป็นที่ เคารพรักทุกท่านซึ่งเราก็เพิ่งมาเจอกันแค่แค่สองวันแต่ว่าสิ่งที่เราจะมาแลกเปลี่ยนตรงนี้คือบาง บางสิ่งบางอย่างบางบางตอนเนี่ย คือการดำเนินชีวิตของท้องถิ่นเนี่ยเราค่อนข้างที่จะ ไปในแนวเดียวกันทั้งหมดนะครับเนื่องจากว่าเราคิดคิดคิดกันแล้วว่ายังไงยังไงเนี่ยถ้าเราไม่น้อมนำพระราชดำรัสท่านมาใช้เราไปไม่รอดแน่ครับผมสุเทพ พิมพ์ศิริครับจากธนาคารต้นไม้บ้านถ้ำเสือแล้วก็โฮมสเตย์บ้านถ้ำเสือครับสวัสดีครับ เอ่อขออนุญาตเล่านิดนึงนะครับเอ่อกว่าจะมาเป็น ชุมชนที่เริ่มที่จะเข้มแข็งขึ้นมาได้เนี่ยนับวันนี้นะครับขอขอบอกอย่างยังไม่ ยังไม่ตะขิดตะขวงเลยว่าการช่วยเหลือหรือว่าการร่วมมือเท่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมเองไม่ใช่คนในจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ เข้าไปอยู่จังหวัดเพชรบุรีตอนประมาณปีสามห้า สามห้าสามหกนะครับก็ไปยังไงไม่ทราบ ก็ไปอยู่ที่นั่น เนื่องจากว่าเห็นเห็นแล้วนะครับว่าศักยภาพของเอ่อของท้องถิ่นตรงนั้นเนี่ยเป็นที่น่าที่จะทำอะไรได้มากกว่าการทำเกษตรกรรมซึ่ง ซึ่งทำมาเดิมๆโดยแม้กระทั่ง ของที่เป็นพื้นถิ่นที่ว่าขึ้นชื่ออย่างเช่นมะนาวนะครับมะนาวเนี่ย ข้างๆบ้านเนี่ยทำกันเกือบทุกบ้านครับแต่เชื่อไหมครับว่ามะนาวเพชรบุรีเนี่ยมีชื่อเสียงค่อนข้างเยอะแต่ตัวเกษตรกรเองเนี่ยกลับไม่ได้มีความยั่งยืนไปกับชื่อเสียงของผลผลิตนะครับหนึ่ง เคมีครับเต็มๆครับ ทั้งปุ๋ยทั้งยาแล้วพอคุยกันปีต่อปีนะครับเขาจะคุยกันว่า มะนาวไร่ฉันปีนี้ฉันได้หกแสน ต่อสามไร่หกแสนพอปีนี้แปดแสน แต่เชื่อไหมครับหนี้ทุกปีไม่เคยลด เคยกู้ได้ห้าหมื่น เคยกู้ได้ห้าหมื่นพอปีที่สองส่งดี ปีที่สามส่งดี พอหมดหนี้ปีที่สี่ปั๊บเครดิตดีครับให้กู้ต่อให้กู้เพิ่มแต่ ตัวหนี้ที่กู้เดิมเนี่ย ไม่เคยจะลดลงจากอัตราเดิมมีแต่เพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วทีนี้การผลิตเรื่องของของการเกษตรเนี่ย เกษตรกรกลับกลับไม่ไม่เอาวิถีไม่เอาวัตถุดิบในในในพื้นถิ่นมาใช้ ก็ประสบผลสำเร็จในเรื่องของความเป็นหนี้ทุกคนมีหนี้รอบตัวหมดหันไปทางไหนก็ มีแต่คนเป็นหนี้ทุกคนก็เลยมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาต่างคนต่างเก็บเพราะว่า แต่ เป็นความคิดที่ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ค่อยที่จะ เป็นห่วงลูกห่วงหลานเท่าไหร่ ผมก็เลยกลับมาคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำ ทำไปแบบนี้ทำไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ คิดจะปรับปรุงเอาวัสดุวัสดุของเราที่มีอยู่เนี่ยเยอะมากก็เลยคิดว่าเอาอย่างนี้พวกพวกเราเนี่ยลองมารวมกลุ่มทำกันดูซิว่า เราจะทำเรื่องของธนาคารต้นไม้ ผมเคยคิดเคยหวังไว้ตั้งแต่ประมาณปีสองหกนะครับว่าเคยอ่านไปเจอคอลัมน์ของอาจารย์ระพีในหนังสือพิมพ์ Daily Mirror ท่านที่อายุห้าสิบขึ้นต้องรู้จักหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ครับและผมก็จำฝังใจมาเลยว่าโครงการตัวนี้ถ้าเราไม่คิดไม่ทำไว้เนี่ย ประเทศไทยแน่ๆลูกหลานไปไม่รอดแน่ ถ้าเราไม่สร้างพื้นพื้นฐานที่ดีไว้กับชุมชนเนี่ย ถามว่าลูกหลานก็คงจะไม่กลับมาอยู่ที่บ้านแน่นอน นะครับเพราะว่าเราไม่ทำอะไรรองรับให้เขาเลย นี่ก็เป็นก็เป็นอีกเรื่องที่น่าเป็นห่วงพอทำเรื่องโครงการธนาคารต้นไม้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยผลปรากฏว่าหน่วยงานที่ที่ที่เข้ามาให้ให้ให้ความดูแลเนี่ย พี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงหลักๆของเราตอนแรกเลยก็คือของธกสนะครับเป็นโครงการที่เห็นความยั่งยืนในอนาคตอย่างแน่นอน เป็นทางเดียวที่สามารถที่จะปลดหนี้ให้กับเกษตรกรได้นะครับปัจจุบันนี้โครงการธนาคารต้นไม้ของบ้านถ้ำเสือดำเนินมาก็เข้ามาปีที่ ปีที่แปดปีที่แปดที่เก้าทำมาตั้งแต่ประมาณปีห้าหนึ่งห้าสอง ก็ทำกันมาจนกระทั่ง ขั้นตอนตอนนี้จนถึงขั้นจับ จี พี เอส นะครับขึ้น Google Google Earth สามารถดูต้นไม้ได้ทุกต้นนะครับจากจากจาก Google Earth ว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นของใครอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับแล้วทีนี้พอทำมาเรื่อยๆปั๊บก็เกิดเป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงที่มันต้องทำต่อเนื่อง เรื่องเรื่องของการลดการลดการใช้สารเคมี เราทำปุ๋ยใช้เองโดยการทุกบ้านเนี่ยก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เลี้ยงสุกรก็แล้วแต่เราก็ใช้ตรงนี้แหละครับเอามาทำแล้วก็ยังได้นำหนุนเสริมในเรื่องของปุ๋ยเบญจคุณครับที่เอามาทำนี้สามารถบำบัดน้ำเสียได้ใส่ต้นไม้ได้นะครับตอนนี้ผักของบ้านเรานี่ก็ เป็นอินทรีย์ล้วนๆนะครับซึ่งทางมหาลัยก็เข้าไปทำทำเรื่องแบรนด์เรื่องผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับพอมีคนเข้าไปศึกษาดูงานเรื่องธนาคารต้นไม้บ่อยๆมากๆเข้าเนี่ยเรื่องกระบวนการจัดการทั้งหมดเนี่ยซึ่งวันเดียวก็ไม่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 หมดก็เลยคิดกันว่า เราจะทำอย่างไรให้บ้านเราเนี่ย เป็นรีสอร์ทเราสามารถรับ คนที่เข้ามาศึกษาดูงานของเราได้นะครับก็เลยคิดว่าเราควรจะทำโฮมสเตย์ เราก็ทำเรื่องเข้าไปทำการท่องเที่ยวแล้วก็ทางธกสก็เข้ามาให้การดูแลในเรื่องของ ปรับภูมิทัศน์ของบ้านของความสะอาดสะดวกและก็ปลอดภัยนะครับก็จนได้รับมาตรฐานเป็นเป็นครั้งที่สองของโฮมสเตย์ไทยนะครับที่บ้านถ้ำเสือแล้วล่าสุดนี้ก็ เราทำประกวดเรื่องของ หมู่บ้านดีเด่นเรื่องของโครงการโปรโมทการท่องเที่ยวจนสามารถได้รับเงินรางว กินรีเป็นตัวแรกของประเทศไทยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารต้นไม้นะครับ ทีนี้พอมาถึงกิจกรรมนะครับเรื่อยๆประวัติความเป็นมาเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านก็ได้จัดตั้งธนาคารต้นไม้มาประมาณตั้งแต่เริ่มแต่ปีห้าหนึ่งกิจกรรมเราก็มีปลูกต้นไม้ตามแนวทางว่าบ้านถ้ำเสือ เยี่ยมโครงการ สงวนตามราชดำริกิจกรรมรำวงย้อนยุคถ้าท่านเข้าไปพักที่บ้านโฮมสเตย์ที่บ้านถ้ำเสือเนี่ยก็กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเราสามารถจะจัดจัดจัดเสริมให้ได้นะครับซึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะพาท่านเนี่ย ล่องชมแม่น้ำเพชรสองฝั่งซึ่งยังคงสภาพสมบูรณ์ที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดเลยจากบ้านถ้ำเสือขึ้นไปแล้วเนี่ย จะเป็นรีสอร์ทจะมีสิ่งก่อสร้างทุกอย่างมากมายเลยแต่ว่าบ้านถ้ำเสือเนี่ยเมื่อประมาณปีห้าสี่ทางการก็มีโครงการจะปรับภูมิทัศน์สองฝั่งแม่น้ำเพชรซึ่งก็เอาแบคโฮมาจ่อแล้ว เตรียมที่จะขุดลอก ปรากฏว่าพอพอมาถึงหมู่สามเนี่ยทางเราคิดว่า ไม่ควรที่จะเอา พืชพื้นถิ่นพวกนี้ออก ก็เลยโยนหยุดหยุดหยุดโครงการไปครับทีนี้เราก็เลยว่า พืชผลต่างๆตามตามตามริมแม่น้ำเพชรเนี่ยส่วนใหญ่ที่ว่าทำไร่มะนาวไร่พริกอะไรก็แล้วแต่ ต้นไม้ที่เราเก็บไว้หรือเหลือที่ริมแม่น้ำเนี่ยนะครับมันสามารถกลั่นกรองสารพิษ จากไร่จากสวนที่ยังใช้สารพิษอยู่ได้เป็นอย่างดีนะครับแต่บ้านถัดไปนี่ผมว่า ปลาก็จะไม่ค่อยมีแล้วแต่หน้าบ้านหน้าบ้านถ้ำเสือระหว่างนั้นเนี่ยระยะทางประมาณสี่ห้ากิโล ตรงนั้นยังมีปลาชุกๆมากนะครับคณะอาจารย์ไปเห็นแล้วก็บอกว่าโอ้ตรงนี้ทำไมมันยังอยู่แต่ว่าแล้วน้ำตรงนั้นจะไม่มีการแห้งครับ จากที่อื่นเลยไปที่ขุดคลองไปแล้วเนี่ยพอเขื่อนปิดปั๊บทันทีครับไม่มีน้ำใช้ แต่ตรงวังบ้านถ้ำเสือยังมีน้ำตลอดทั้งปีเนื่องจากว่า ไม้ที่ดูดซับเอาความชื้นแล้วก็น้ำเก็บไว้เนี่ยก็จะค่อยทยอยไหลมามาถึงวังน้ำไม่มีแห้งครับโครงการธนาคารต้นไม้บ้านถ้ำเสือก็ยังมีการหนุนเสริมในเรื่องของกลุ่ม ผู้สูงอายุครับเราจะทำเกี่ยวเรื่องของสมุนไพรเรามีสมุนไพรด้วยครับ สมุนไพรนี่ก็จะเป็น จะเป็นขมิ้น เป็นขมิ้นเอ่อเป็นฟ้าทะลายโจร นะครับแล้วก็มีเม็ดมะรุมเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับ เสร็จจากเสร็จจากผู้สูงอายุเนี่ยเราก็ยังทำในเรื่องของกลุ่มเยาวชนด้วยนะเยาวชนของเราก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะฟื้นฟูวัฒนธรรม เรากลับคืนมาคือในการทำเรื่องของกองยาวนะครับกองยาวเด็กของเราเนี่ยหัดอยู่สิบเอ็ดวันนะครับสิบเอ็ดวันก็สามารถที่จะออกมารับใช้สังคมได้แต่น่าเสียดายนะครับตรงนี้ไม่มีน้ำมัน โครงการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเราเห็นได้ชัดเลยนะว่าปลูกต้นไม้เนี่ยเราไม่ได้แค่ปลูกต้นไม้อย่างเดียวนะครับไม่ได้ปลูกต้นไม้อย่างเดียวแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันมากกว่าสี่อย่างห้าอย่างหกอย่างสิ่งที่เราได้กลับมาคือ ความเราได้ระบบนิเวศที่สมบูรณ์กลับคืนมาที่บ้านแม่จะตัดกล้วยครั้งหนึ่งเนี่ยต้องไปหาพื้นที่ที่มีแสงแดดตัด แต่พอเห็นโครงการที่ว่ามี พลังงานแสงอาทิตย์ก็ก็น่าก็น่าสนใจน่าสนใจ ที่บ้านจะมีต้นไม้เยอะมากทีนี้เนี่ย เราจะมาเราจะมาดูในเรื่องของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง วันนี้เราเรามองเห็นแล้วว่าพืชเชิงเดี่ยวที่ที่บ้านผมเนี่ย ตอนนี้โดนทำลายไปประมาณพันกว่าไร่ จากโครงการสับปะรด ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ตอนนี้ไม่เป็นป่าสับปะรดเนี่ย รายได้แต่ละปีของชุมชนเนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่แสนบาทจากเห็ดโคนเห็ดโคนเยอะมากแต่พอพืชเชิงเดี่ยวเข้ามาแล้วก็ปรากฏว่า รายได้ตรงนั้นปีต่อปีเนี่ยหายไปเรารอบๆบ้านเนี่ย ไม่ได้ใช้เคมีมาประมาณสิบห้าปีครับ ไม่ต้องหาเห็ดโคนนอกบ้าน รอบๆบ้านหาหาทานได้เลยปีที่แล้วเนี่ยก็ได้ปลูกประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลรอบบ้านนะครับเป็นพืชเองตามธรรมชาติเนี่ยในส่วนเรื่องของการอนุรักษ์เนี่ยเราก็ยังมีในเรื่องของ ปลูกป่าแบบไม่ต้องเลือกฤดูเราจะมีเยาวชนของเราใช้เก็บเม็ดไม้ช่วงหน้าแล้งนะครับปั้นลูกกระสุน แล้วก็ปั่นจักรยานไปที่ป่าชุมชนครับไปช่วยกันปลูกป่าไปปลูกป่าที่บ้านถ้ำเสือได้ได้ทุกฤดูนะครับเป็นเรื่องของต่อยอดเรื่องของโฮมสเตย์เนี่ยตอนนี้เราก็เลยคิดว่าวัตถุดิบของเรามีเนี่ยเราควรที่จะให้ผู้สูงอายุอย่างเช่นคุณแม่หรือว่าจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ เราให้ท่านมีอาชีพเถอะปกติเนี่ยคนเฒ่าคนแก่จะมาชุมนุมกันแค่วันวันจันทร์จะมาดูแลแค่วันจันทร์นะครับทีนี้เราก็เลยว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยเราให้ผู้สูงอายุเนี่ยมาทำโดยที่ไม่ต้องไป ทำงานที่อื่นถ้าอยู่กับบ้านก็ไม่มีอะไร เลี้ยงเลี้ยงแต่หลาน ก็เลยว่าเอาวันจันทร์เอาเอาผู้สูงอายุเนี่ยมามามาเข้าร่วมกิจกรรมกัน ก็เลยได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่า อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ให้แม่เล่าต่อดีกว่าว่าเกิดจากแรงบันดาลใจอะไรนะครับว่าถึงได้อยากทำสิ่งเหล่านี้แล้วก็เป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ค่อนข้างที่เข้มแข็งด้วยครับเดี๋ยวได้เชิญของแม่เลยครับ
พอ พอมีธนาคารต้นไม้ ก็ต่อยอดมาเป็นโฮมสเตย์ ตอนนี้ก็ต่อยอดออกมาก็ ตั้งร้านค้าสวัสดิการ ชุมชนบ้านถ้ำเสือ เป็นร้านค้า แล้วก็ ทีนี้ต่อยอดออกมาก็ เป็นของฝากที่อาจารย์ทำแผนให้ ทีนี้เราจะต่อยอดเป็นของฝาก วัตถุดิบ ในบ้าน เช่นกล้วย มะนาว มะขาม ในพวกนี้ใช้ในบ้านทั้งหมดให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ทำ เขาเรียกอะไรนะ ต่อยอด ทำผลิตภัณฑ์แปรรูป แปรรูปออกมาแล้วก็เป็นของฝากให้คนที่ไปพัก ซื้อกลับบ้าน อันนี้เป็นการต่อยอด แล้วก็ อยากอยากจะทำตรงนี้ให้เด็กในหมู่บ้านเนี่ย สอนเขาให้เป็นให้หมด เขาจะได้ไม่อยากออกนอกบ้านละอยากจะอยู่กับพ่อกับแม่ อยากจะอยากจะสอนให้ตั้งแต่เด็กจบปริญญาตรีเลยเพราะว่าในบ้านเด็ก ออกข้างนอกกันหมดเลยเหลือแต่คนอยู่เนี้ยที่นั่งอยู่เนี้ยเฝ้าบ้านแล้วก็ทำกันได้ ไปเป็นลูกจ้างเขาหมด เราก็อยากจะได้ตัวเนี้ยอยากจะสอน ก็ยังไม่รู้ว่าเด็กจะเอาไหม แต่ว่าหมู่บ้านอื่นอยากได้ของเรานะอยากได้สูตรของเราทุกคน เราก็ยังห่วงอยู่อยากจะให้ในบ้านให้มากที่สุด อันนี้เป็นการต่อยอดโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อของข้างนอกมาทำ เอาของในหมู่บ้านทั้งหมด
ผมอยากขอจะเสริมนิดนึงคือเมื่อก่อนเนี่ยที่ที่ทำขายก็ อย่างอย่างแบรนด์ที่ทางคณะสถาปัตย์ไปออกให้เนี่ย ไม่มีก็ธรรมดาใส่กล่องธรรมดาไม่รู้ว่า ของใครเป็นของใครแล้วก็ปรากฏว่าเอาไปวางขายเนี่ยคนที่เขามาซื้อเอาเอาไปขายต่อเนี่ยก็กลายเป็นของเขา ก็ใช่ของเราทีนี้ พอคณะสถาปัตย์เข้าไปเนี่ยผมไปอาจารย์แบงค์ครั้งแรกงงครับตกใจคุยกันอาจารย์บอกว่าพี่น้อยผมไม่มีงบมานะพี่น้อยให้ผมมาทำไหม ผมบอกว่า ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาปัญหาไม่อยู่ที่ว่า เมื่อไหร่เท่านั้นเอง อ้าวโอเคต่างคนมองตารู้ใจแล้วตั้งแต่นั้นมาเนี่ยทุกคณะของราชมงคลเนี่ยก็ให้ความสนใจที่จะลงมาพัฒนาต่อยอดให้กับทุก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของวิชาการหรือว่าเรื่องการจัดการต่างๆนะครับ ซึ่งซึ่งตอนนี้นะครับเอ่ออย่างขนมพื้นๆอย่างเช่นกล้วยกล้วยฉาบ ซึ่งก็เมื่อก่อนเนี่ยไปขายเหมือนกันก็ไม่เอาเขาเอาไปขายก็ไม่ใช่ไม่ใช่ของเราเป็นของเขาแต่วันนี้เราบ้านถ้ำเสือเนี่ยเรามีแบรนด์ของตัวเอง โดยคณะสถาปัตย์จากมทรพระนครนะครับเข้าไปช่วยเราก็รู้สึกว่าพอติดเข้าไปปั๊บเนี่ยมันเออดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมาตั้งเยอะนะผมว่านะเออเป็นของที่น่าซื้อแล้วมะนาวของเราเราก็กล้าพูดได้เลยว่า ทุกไร่ครับเออเขาใช้เคมีเยอะมากแต่ของที่บ้านเนี่ย เราทำเอง ปลูกเองดูแลเองโดยใช้มูลสัตว์โดยใช้น้ำปุ๋ยหมักโดยใช้น้ำกลั่นสมุนไพรไล่แมลง ถ้า อันนี้อาจบางทีบัตรอาจจะมาพูดลอยๆอาจคงจะไม่เชื่อแต่อยากเชิญชวนครับอยากให้ไปดูแปลงแปลงที่เราทำเป็นของจริงนั้นทั้งนั้นล้วนๆแล้วก็ในอนาคตในบ้านถ้ำเสือเนี่ยก็ จะเริ่มจะเริ่มประเมินให้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ที่ได้มาตรฐาน พอถึงวันนั้นนะครับคิดว่าสิ่งที่เราทำไว้เราเราไม่ได้ทำเพื่อที่จะมามาเป็นโมเดลเพื่อเพื่อที่จะ present ตรงนั้นเราทำไว้เพื่อดำเนินชีวิตจริงใช้จริงทำจริงทุกอย่างนะครับในส่วนของกิจกรรมที่อาจารย์เข้าไปเสริมมีทุกอย่างอย่างไม้ไผ่บ้านเราเนี่ยเยอะมาก ตัดทิ้งกันระเนระนาดเลยอาจารย์แบงค์ไปเห็นน้ำลายไหลเลยครับบอกอย่าทิ้งนะต่อนี้อย่าทิ้งนะก็เลยได้ไอเดียมาทำเนวบล็อก ทำโคมไฟซึ่งที่พักเราไม่ได้เอามาหลายอย่างที่แต่ว่าของที่เราขนมาเป็นรถตู้ค่อนข้างเกรงใจถ้ารู้ว่าถอดเบาะมาให้แล้ววันนั้นวันวันนั้นจะมามากกว่านี้นะครับซึ่งน้องมะนาวเนี่ยแพ็คไม่ทันครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยอย่างอย่างผลิตภัณฑ์ต่อตัวต่อไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสกรีนเสื้อเนี่ย เด็กๆที่อาจารย์เข้าไปนะครับก็ให้ความรู้เนี่ย เด็กอายุเจ็ดขวบขึ้นบล็อกสกรีนได้แล้วครับ สกรีนเสื้อเป็น นะครับเก่งมากครับแล้วเด็กๆเขาให้ความสนใจนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทางมทรพระนครและคณาจารย์แล้วก็น้องๆที่ช่วยเหลือทีมในทีมงานเป็นอย่างดี ถ้ำเสือจะไปได้ไกลได้มากกว่านี้ ถ้าเราจะเดินเคียงข้างไปกับมทรทุกสาขาอาชีพทุกภาคขอบคุณมากครับ
โอ้โห นะครับเนี่ยเหมือนกับเราจะโม้ว่ามทรเราเก่งเนาะทั่วประเทศนะครับแต่จริงหลักฐานก็เชิงประจักษ์แล้วนะครับขอเพียงเราตั้งใจแล้วก็เดินคู่ไปกับชุมชนนะครับร่วมคิดร่วมทำไปด้วยกัน มี ใครจะช่วยแชร์ประสบการณ์ด้วยไหมกันด้วยกันไหมครับร่วมกันแลกเปลี่ยนครับ ชุมชนถ้ำเสือนะครับจังหวัดเพชรบุรีมีไหมฮะ ครับสิ่งหนึ่งที่ที่ผมจับได้จากแม่วนาผมชอบมากเลยคุณยายคุณยายนะครับคุณยายบอกว่า ในชุมชนเนี่ยไม่อยากให้คนรุ่นนี้มานั่งทำอยู่อย่างเดียวอยากจะสอนให้เยาวชนในพื้นที่ได้เรียนรู้ได้มีกิจกรรมพวกนี้แล้วกลับมาอยู่ร่วมกันในชุมชนไม่อยากให้จบปริญญาตรีแล้วไปเป็นลูกจ้างเขานะครับอยากให้กลับมาทำอาชีพของตัวเอง จุดเด่นของชุมชนนี้คงจะเริ่มต้นมาจากธนาคารต้นไม้นะครับซึ่งทางพี่น้อยใช่ไหมครับได้เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อมีคนไปดูมากขึ้นพบมากขึ้นก็ขยายผลเป็นโฮมสเตย์ที่มีกิจกรรมหลากหลายเลยร้อยเรียงเพื่อให้เกิดธุรกิจในชุมชนมีร้านค้าสวัสดิการเกิดขึ้นมีการนำผลิตผลหรือวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนเช่นมะนาวมะขามไม้ไผ่มาแปรรูปโดยการหนุนเสริมทางด้านวิชาการของมทรพระนครนะครับเข้าไปเติมทุกด้านเลยมีทั้งทำแบรนด์สินค้าให้มีทั้งในเรื่องของแปรรูปไม้ไผ่นะครับมีเรื่องของสกรีนเสื้อซึ่งเชื่อว่านะครับกิจการของชุมชนก็จะได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับขอเพียงแต่ทั้งสองคนเนี่ยครับมีความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็เดินเคียงคู่ไปด้วยกันนะครับชุมชนก็จะเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนอย่างที่เรามุ่งเป้ากันไว้นะครับขอบคุณมากเลยครับสำหรับชุมชนถ้ำเสือจังหวัดเพชรบุรีชุมชนใน การให้บริการวิชาการของมทรพระนครขอบคุณคุณยายมากเลยนะครับเชิญครับเมื่อวานวิ่งไปถ่ายรูปกับท่าน